ตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมา รถถังตระกูล T-Series คือสัญลักษณ์สูงสุดของอำนาจทางทหารของสหภาพโซเวียต และต่อมาคือรัสเซีย มันเป็นตัวแทนของพลังการรบเชิงกลยุทธ์ ความแข็งแกร่งเชิงกลไก และเป็นยักษ์เหล็กที่ถูกออกแบบมาเพื่อกวาดล้างทุ่งราบยุโรป ภาพลักษณ์ของรถถังทรงเตี้ย ผลิตจำนวนมากแบบ T-Series กลายเป็นสัญลักษณ์ของความสามารถมอสโกในการส่งมอบพลังการทำลาย ทว่า สองปีหลังจากการบุกยูเครนเต็มรูปแบบ ภาพลักษณ์นั้นได้แตกกระจายเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย กลายเป็นซากไหม้เกลื่อนทุ่งสเตป ความสูญเสียมโหฬารน้องรถถังรัสเซียไม่ใช่แค่ความล้มเหลวทางยุทธวิธี แต่มันคือหายนะระดับประวัติศาสตร์ เรามาค้นหาว่าทำไมรถถังรัสเซียกำลังเดินมาถึงทางตัน อันดับแรก การที่รถถังรัสเซียกำลังหลุดจากบทบาทในยูเครน ไม่ใช่เพราะความผิดพลาดเชิงยุทธวิธี หรือการฝึกกำลังพลที่ต่ำกว่า แต่เป็นแนวคิดการใช้รถถังทั้งระบบได้ล้าสมัยลงอย่างสิ้นเชิง ความล้มเหลวขั้นสุดนี้เกิดจากการปะทะกันของสามปัจจัย คือข้อบกพร่องเชิงโครงสร้างที่ฝังอยู่ในทุกตัวถังยุคโซเวียต การมาถึงของโซ่สังหารที่เหนือกว่าทางเทคโนโลยี และสงครามการสึกหรอที่กำลังทำให้กำลังการผลิตไม่อาจชดเชยความสูญเสียแนวหน้าได้ สงครามในยูเครนได้กลายเป็นห้องทดลองของสงครามยุคใหม่ ซึ่งเทคโนโลยีราคาถูกและมีจำนวนมากกำลังเอาชนะอาวุธเหล็กหนักราคาแพง รถถังหลักของรัสเซียได้กลายจากอาวุธชี้ขาด เป็นเพียงเป้าหมายที่มีค่าและถูกทำลายได้ง่าย ตั้งแต่วันแรกของสงคราม โลกได้เห็นภาพนับไม่ถ้วนของรถถังที่ถูกตัดหัว ป้อมปูนถูกระเบิดกระเด็นกระดอนออก ซึ่งเผยให้เห็นจุดอ่อนเชิงโครงสร้างขั้นร้ายแรง จุดอ่อนนี้ไม่ได้เป็นเพียงความผิดพลาดจากการบำรุงรักษา แต่เป็นความล้มเหลวของหลักคิด ที่เน้นการทำรถถังให้เตี้ยผลิตง่าย มาก่อนความปลอดภัยของลูกเรือและความสามารถในการซ่อมบำรุง ตั้งแต่การเปิดตัว ที เจ็ดสิบสอง ในทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ วิศวกรโซเวียตพยายามสร้างรถถังที่เล็ก เบาและพรางตัวได้ง่ายกว่ารถถังนาโต้ ความพยายามนี้มาจากยุทธศาสตร์หลังสงครามโลกครั้งที่สองของคณะผู้นำโซเวียต ที่วางเดิมพันกับการรุกขนาดใหญ่ด้วยจำนวนรถถังมหาศาล มากกว่าสมรรถนะไรคัน สิ่งนี้นำไปสู่ตัวเลขเด่นคือ ที เจ็ดสิบสอง มีความสูงเพียง สองจุดหนึ่งเก้า เมตร ต่ำกว่า เอ็ม หนึ่ง Abrams สองจุดสามเก้า เมตร และเลโอพาร์ด สอง สองจุดสี่แปด เมตร อย่างชัดเจน แต่ความเตี้ยนี้ต้องแลกมากับพื้นที่รบที่คับแคบ ความล้าของลูกเรือ และความยากลำบากในการปฏิบัติการ เพื่อให้ตัวถังเล็กลง วิศวกรจึงเลือกใช้ระบบบรรจุกระสุนอัตโนมัติ หรือว่า autoloader เพื่อให้ใช้ลูกเรือเพียง สาม นาย เมื่อไม่มีพลันบรรจุกระสุน พื้นที่ก็ลดลงได้ แต่นั่นคือจุดเริ่มต้นของข้อบกพร่องถึงขั้นชี้ไหมไทย เพราะระบบนี้บังคับให้ต้องวางกระสุนและดินส่งทั้งหมดไว้ในถาดหมุนใต้ป้อมปืน ตรงกับตำแหน่งของลูกเรือ กล่าวง่ายๆ คือ กระสุนทั้งคันอยู่ใต้ฝ่าเท้าของลูกเรือ นี่คือสาเหตุให้รถถังโซเวียต ตั้งแต่ ที เจ็ดสิบสอง ที แปดสิบ ที เก้าสิบ ไปจนถึง ที เก้าสิบ กลายเป็นระเบิดเวลาขนาดยักษ์ เพียงการเจาะทะลุจากด้านข้างหรือด้านล่างก็สามารถทำให้เกิดการระเบิดลูกโซ่ทันที ควันและแรงดันมหาศาลไม่มีทางออก นอกจากดันป้อมปืนให้ปลิวขึ้นฟ้า นี่คือภาพที่โลกคุ้นเคยในยูเครน The Jack in the Box Effect ตรงกันข้าม นาโต้เก็บกระสุนไว้ในห้องเก็บกระสุนหุ้มเกราะแยกต่างหาก พร้อมแผ่น blowout panels ที่ออกแบบมาเพื่อระบายแรงระเบิดออกไปด้านนอกเพื่อรักษาชีวิตลูกเรือ นั่นคือเหตุผลที่ เอ็ม หนึ่ง Abrams หรือ Leopard ถูกยิงจนใช้งานไม่ได้ แต่ลูกเรือยังมีชีวิตอยู่ ซึ่งทำให้รถสามารถกู้ซ่อมและกลับมาใช้ได้ ในรัสเซีย รถถังถูกยิงได้คือถูกทำลาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์และลูกเรือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ตาย ตรงนี้เองคือจุดเริ่มต้นของหายนะเชิงยุทธศาสตร์ที่ไม่อาจกู้กลับได้ เพราะลูกเรือที่มีประสบการณ์ไม่สามารถผลิตใหม่ได้เหมือนรถถัง จุดอ่อนนี้ยิ่งถูกซ้ำเติมด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ โดยเฉพาะจรวดต่อต้านรถถังรุ่นใหม่ และโดรน เอฟ พี วี ที่ราคาถูกแต่ส่งประสิทธิภาพ จรวดจาวลินและนาวทำลายข้อได้เปรียบของรถถังรัสเซียโดยตรง ด้วยการโจมตีด้านบนที่เกราะบางที่สุด แถมหัวรบแบบ tandem charge ยังลบล้างเกราะ อี อาร์ เอ อย่างลีลิกได้อย่างสิ้นเชิง แต่สิ่งที่สร้างความเสียหายยาวนานยิ่งกว่าคือโดรน เอฟ พี วี ราคาไม่กี่ร้อยดอลลาร์ ซึ่งตอนนี้ถูกใช้มากกว่า ห้าหมื่น ลูกต่อเดือน โดรนเหล่านี้ไม่จำเป็นต้องทำลายรถถังทั้งหมด แค่ยิงให้หยุดนิ่งก็เพียงพอ เพราะรถถังที่หยุดนิ่งในสนามรบยูเครนคือเป้าหมายที่ตายแน่นอน และจะถูกโดรนชุดถัดไปปิดงาน ความล้มเหลวของระบบการป้องกันของรัสเซียยิ่งเด่นชัด เมื่อพวกเขาต้องเชื่อมกรงกันโดรนแบบชาวบ้านบนหลังคารถถัง ซึ่งในความเป็นจริงแทบไม่ช่วยอะไรเลยและยังทำให้รถหนักขึ้น จนกลไกสึกเร็ว สาเหตุสุดท้ายที่ตอกฝาโลงรถถังรัสเซียคือความจริงเชิงอุตสาหกรรมแบบโหดร้าย คือรัสเซียสูญเสียรถถังมากกว่าที่จะผลิตใหม่ได้หลายเท่า ข้อมูลแบบภาพถ่ายยืนยันจาก Oryx และ ซี ไอ ที ระบุว่ารัสเซียสูญเสียรถถังมากกว่า สามพัน คัน ซึ่งเท่ากับจำนวนรถถังพร้อมรบทั้งหมดก่อนสงคราม ทำให้มอสโกต้องกลับไปลากรถถังเก่าอย่าง ที หกสิบสอง และ ที ห้าสิบห้า ออกมาใช้ ซึ่งแทบไม่มีความสามารถรบในยุคโดรนและจรวดสมัยใหม่เลย ส่วนโรงงานผลิตรถถังของรัสเซียก็ติดปัญหา เพราะถูกตัดจากชิ้นส่วนคุณภาพสูงจากตะวันตก ทำให้ต้องใช้ชิปคุณภาพต่ำและกล้องความร้อนที่ด้อยลงเดิม รถถังใหม่ที่ออกจากสายการผลิตจึงด้อยคุณภาพ ยุคของการพัฒนารถถังระดับสูงของรัสเซียจึงหยุดชะงัก ผลรวมทั้งหมดทำให้รถถัง T-Series ไม่ใช่อาวุธยุทธศาสตร์อีกต่อไป แต่เป็นภาระที่มีแต่จะพาให้กำลังพลเสียชีวิตมากขึ้นเรื่อยๆ สงครามในยูเครนได้ประกาศอย่างเป็นทางการว่า ยุคของรถถังโซเวียตที่เน้นจำนวนและยอมแลกชีวิตลูกเรือได้จบลงแล้ว และรัสเซียก็ไม่มีความสามารถในการสร้างอาวุธที่สามารถต่อสู้กับสงครามยุคโดรนได้อีกต่อไป หากต้องการเห็นการทำงานของระบบจาวลิน และวิวัฒนาการของอาวุธยุคใหม่ ที่ทำลายหลักคิดเก่าของรัสเซีย สามารถติดตามได้ในวิดีโอของ The Military Show ซึ่งกำลังวิเคราะห์การล่มสลายของยุทธศาสตร์รถถังรัสเซียอย่างละเอียด